สวัสดีครับ เพื่อนๆและก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องของเยอร์ chanal นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะวิธีการเปลี่ยน ผ้าเบรกหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็น PCX นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid นะครับ ABS นะครับ หน้าหลังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับ ตัว PCX ตัวนี้นะตัว ABS นะครับผม ด้วยผ้าเบรกแท้ตรงรุ่นนะครับ ซึ่ง สำหรับ ตรงรุ่นก็จะเป็น 06455 K84 นะครับ902นะครับแท้ตรงรุ่นนะครับ สำหรับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทุกครั้งนะครับวิธีการเปลี่ยนเพื่อ จะได้ไม่ลำบากนะครับทีหลังนะครับก็มาถอดน็อต ตัวที่เบอร์8ก่อนครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ เอาแค่ หลวมๆก่อนนะครับ แค่คลายออกมานิดนึงนะครับ จากนั้นก็มาถอดเบอร์ น็อตจับคาลิปเปอร์เบรกนะครับ14นะ เบอร์12ครับ ก็จะหลุดแล้วนะก็วิธีก็เปลี่ยนก็ง่ายๆนะ ผ้าเบรกก็จะหลุดนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับก็แนะนำให้ถอดตัว คาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับออกมาทำความสะอาดนะครับ ด้วยอายุการใช้งานนะครับสภาพการใช้งานนะครับจะมีฝุ่นเกาะมีคราบฝุ่นนะครับก็ มาทำความสะอาดในส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะผ้าเบรกใหม่นะครับ ราคาตัวนี้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ เบอร์ศูนย์ก็ประมาณ400 450โดยประมาณนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่น็อตเบอร์8นะครับเพื่อห้อยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับผ้าเบรก แท้ตรงรุ่นนะครับผม ก็มา ไล่ระบบ X นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์ chanal นะครับผม ประมาณนี้ครับ